มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หลังจากร็อกเกอร์สตาร์ในตำนานเสกโลโซเข้าเรือนจำล่าสุดนะคะ กลางโลโซ มือเบสคู่ใจ เผยว่าเสกดูดีขึ้นมาก ตัดผมสั้นรองทรงสูงหล่อมาก หน้าตาสดใส ไม่ต้องห่วงนะ ที่สำคัญก็คือแต่งเพลงเสร็จไปแล้ว 3 เพลงแล้วเนี่ย ด้านแสนนากาพี่ชายแท้ๆ ก็ไปเยี่ยมพร้อมกับคุณแม่ ยืนยันว่าเสกสบายดีสุดๆ หน้าตาสดใส ยิ้มกว้างๆ จิตใจเข้มแข็ง อารมณ์ดีอ้วนขาวเลยล่ะ เสกยังบอกอีกว่าการอยู่ในเรือนจำเหมือนได้พักผ่อน มีแต่รอยยิ้ม และที่พีคกว่านั้นก็คือแต่งเพลงได้ 4 เพลงแล้ว แถมยังเตรียมตัวจะเป็นประโยชน์ให้กับทัณฑสถานด้วยการเล่นคอนเสิร์ตในนั้น และฝันอยากจะออกไปเล่นที่อื่นด้วย โดยให้รถเรือนจำพาไปพร้อมกับผู้คุม ฝากความคิดถึงและขอบคุณทุกกำลังใจจากแฟนคลับทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เป็นอันว่าร็อกเกอร์ตัวจริงยังคงไม่ทิ้งลาย กลับมาสร้างสรรค์ผลงานให้กับแฟนเพลงได้ฟังกันแน่นอนค่ะ ชีวิตในเรือนจำตัดผมสั้นอ้วนขาว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ